ครับสวัสดีครับวันนี้เราพามาให้ดูงานติดตั้งประตู Auto door นะครับตัวนี้จะมีฟังก์ชันเป็นเซ็นเซอร์เปิดประตูนะครับที่อยู่ด้านบนนะครับแล้วก็ตัวนี้จะมีฟังก์ชันเป็นสแกนใบหน้าและลายนิ้วมือด้วยนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมสาธิตด้วยการเปิดแบบเซ็นเซอร์นะครับคือเราเดินเข้ามานะครับตัวนี้สังเกตไฟสีฟ้านะครับจะมีเซ็นเซอร์เพื่อสั่งเปิดประตูนะครับส่วนที่เราทำเครื่องสแกนนะครับในกรณีช่วงเย็นนะครับเกิดสำนักงานเขาปิดนะครับเขาไม่อยากให้บุคคลภายนอกจะเข้านะครับเราจะใช้เป็นตัวเครื่องสแกนใบหน้านะครับ
Okay.
เพราะว่าตอนเย็นเราจะมีสวิตช์นะครับปิดเซ็นเซอร์ด้านนอกนะครับแล้วก็ให้มาใช้เครื่องสแกนแทนนะครับ
Okay.
อย่างตัวอย่างนะครับ นี่นะครับเราใช้เป็นเครื่องสแกนในการเปิดนะครับ เดี๋ยวเชิญให้ดูด้านในนะครับด้านในนะครับช่วงเย็นนะครับที่สำนักงานจะปิดนะครับ เราจะมีสวิตช์ตัวนี้นะครับ เอาไว้ปิด เซ็นเซอร์ด้านนอกนะครับ กรณีปิด เซ็นเซอร์ด้านนอกนะครับ ด้านในก็ยังมีเซ็นเซอร์สั่งเปิดด้านในนะครับเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่สั่งเปิดประตูด้านในอยู่ นี่นะครับเซ็นเซอร์สั่งเปิดด้านในนะครับ ส่วนตัวนี้ที่เราทำไว้นอกจาก ฟังก์ชันสแกนใบหน้าแล้วก็เซ็นเซอร์แล้วนะครับเรายังมีเป็นตัวรีโมทนะครับตัวรีโมทก็สามารถกดล็อกได้นะครับหรือว่ากดเปิดจากระยะไกลกรณีเราต้องการที่จะล็อกไม่ต้องการให้บุคคลภายนอกเข้ามานะครับเรามีออปชันตัวนั้นด้วยนะครับสำหรับท่านใดนะครับสนใจฟังก์ชันอย่างนี้นะครับสามารถติดต่อสอบถามเรามาได้เลยนะครับ